ก็เนื้อหาในคลิปนี้ไม่ยาวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ quest โบราณสถานนะครับ เผื่อใครที่ไม่รู้นะครับว่าทำกันยังไง กด map ขึ้นมานะครับ กด M ขึ้นมานะครับ โบราณสถานเนี่ยมันจะเป็น quest ที่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีเส้นทางให้เราครับ ให้เราเดินตามเนี่ยครับ มันจะเป็น สามเหลี่ยมแล้วกัน ผมขอเรียกสามเหลี่ยมแล้วกัน มันจะมีทั้งหมด4จุดนะครับ 1 2 3 4 แค่นี้เองครับ ก็คือเราไม่สามารถกด V เพื่อที่จะหาเส้นทางได้นะครับ อันนี้เราต้องเดินเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีก2ที่แล้วกันที่ผมยังไม่ได้ทำเนาะ ก็น่าจะเป็นตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ผมว่าน่าจะถูกแหละ เพราะว่า ผมสังเกต2ที่นี้คล้ายๆกัน ก็อย่างที่ผมบอกครับ ดูในแมปนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ ผมมี4จุดในแมป จะได้ไม่ต้องไปวิ่งหาเหมือนผมให้ตาเหลือกนะครับ ก็ quest อันไหนยากๆแล้วผมก็จะทำไกด์ไว้นะครับ นี่ครับ ที่ที่3โอเค ไหนๆก็มาถึงแล้ว เปิด warp ด้วยเลยแล้วกัน ใครที่มีเทพแห่งลมนี่คือสบายมาก กด skill แล้วก็บินขึ้นมาได้เลย ส่วนใครไม่มีก็ เน้นปีนเหมือนผมนี่แหละ อ่ะ เปิด warp แล้ว โอเค rank ยังน้อยอยู่นะครับตอนนี้ นี่เดี๋ยวต่อไปเราจะไปกันตรงนี้ ผม teleport เลยแล้วกัน เพื่อความไวนะ ก็ quest นี้นี่ หลายๆคนอาจจะทำไม่ได้นะครับ ใครที่ทำได้แล้วก็ถ้าผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม ดูเหมือนกลไกจะเปิดใช้งานไม่ได้ มันต้องหาอะไรเอ่ย สแกนก่อน อันนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่อันนั้น ถ้าไม่ใช่อันนู้นก็น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า นี่ไง ก็คือ ในแมปเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้แล้วกันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนของแมป ก็ค่อนข้างปั่นประสาทกันเลยทีเดียวล่ะ โอเค ก็พอเราเปิดครบ4อันนะครับ ก็จะเป็น1อันตรงนี้ 2อันตรงนี้ แล้วก็3อันตรงนี้ แล้วก็จะเป็น4อันตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ 4อัน พอเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะกลับไปเปิดอันแรกที่เราเปิดไม่ได้ ที่ผมเปิดไม่ได้เมื่อกี้ อันนั้นคือกลไกนะครับ กลไกอยู่ตรงน้ำเลยครับ ตรงบ่อน้ำ ตรงนี้น่าจะใช่นะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน quest นี้ ผมเห็นว่ามันยากไง เผื่อบางคนทำไม่ได้ เรียบร้อยนะครับ ถูกต้องนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ quest นี้นะครับผม โอเค แล้วก็จะมีมอนให้เราตีนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ก็พามาทำ quest นี้จนเสร็จแล้วนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ผมครับ
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。急が、ふじ、いく、い、はっ。はっ、はっ、はっ、ほっ、ふっ。えっ、ほっ、はっ、いけ、ふん、はっ、ふん。みんな、頑張ってね。ほっ、ほっ。あっ、はっ、はっ、我が剣よ、影に従え。